สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งครับผมกับรายการ Oh My Game ครับวันนี้ออกมานอกสถานที่โอ้โหรู้สึกดีมากๆเลยนะครับผมแต่น้องเมย์ไปไหน น้องเมย์ไปไหนน้องเมย์ น้อง หลงทางมาหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ได้หลงค่ะ
ครับผมขอเบอร์เลยแล้วกัน
ไม่ใช
อันนี้เฮ้ยน้องเมย์ทำศัลยกรรมมาปะเนี่ยดู
่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันเนี้ยคือหนูเนี่ยมาแทนพี่เมย์พี่เมย์ติดภารกิจอื่นอยู่
อ๋อ โอ้แทนน้องเมย์ตลอดไปเลยปะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ ก็มาแทนสองสัปดาห์สองเทป ก็คือสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้า
ทีมงานครับเอาตลอดไปเลยก็ได้ <laughs> โอเคน้องปุ้ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าพี่แว่นนะครับผมยินดีที่ได้รู้จักนะครับผมก็
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็มาแทนน้องเมย์เฉพาะกิจ
<laughs> ใช
นะครับผมโอเคไหนๆก็มาแล้วเรามีรายการสาระรายการอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมก่อนอื่นรายการนี้ฮะ Oh My Game ครับออกอากาศทุกคืนวันเสาร์สี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งแล้วก็รีรันทุกวันพุธเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งแล้วก็หากใครไม่สะดวกดู
่ ค่ะ ค่ะ
จากจอทีวีก็สามารถดูผ่าน ยูทูบ ดอท คอม ได้ฮะ search ว่า The Playpark Channel ปึ๊สนี่ก็สามารถชมรายการ Oh My Game ของพวกเราแล้วก็น้องปุ้ยได้นะฮะเทปนี้
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะพี่แว่น
วันนี้เราอยู่ได้ข่าวมาว่าทีมงานว่าร้านเกมร้านนี้แต่งร้านสวยมากนะฮะแล้วก็คอมแรงมากๆชื่อร้านว่าร้านดาวหางนะครับผมอยู่ซอยกิ่งแก้วสี่สิบเอ็ด
อืม อ๋อ
ซึ่งเป็นร้านในเครือของ A Cafe ด้วยซึ่งใครมาเล่นร้านเกมในเครือของ A Cafe เนี่ยก็จะได้สิทธิพิเศษ
ค่ะ
อ๋อลดแลกแจกแถมโปรโมชั่นต่างๆภายในเกมเล่นได้ อี เอ็กซ์ พี มากกว่าชาวบงชาวบ้านเขาได้เงินมากกว่าชาวบ้านเขาโอเควันนี้สาระของช่วงอ่าสาระเกรียนดี
ช่วงวันพ่อ อ่ะปุ้ยก็จะมีความสัมพันธ์ระหว่างรักสามเศร้าระหว่างพ่อลูก
ฮะ
แล้วก็เกมมาฝาก
แม่ไปไหนครับแม่ไม่มีเอาไว้
แม่ไม่มีแล้วตัดแม่ออกไปเลย
เพราะว่าเพิ่งผ่านสิงหามา
ใช่
<laughs> สามสามสิ่งนี้จะมีความสัมพันธ์อะไรกันสามเศร้ายังไงฮะต้องตามไปชมกันครับผมแล้วก็ช่วงลุยเกมลุยเกมฮะวันนี้เป็น
ค่ะ ใช่ ต้องติดตามใช่ค่ะ
Lost Saga เรามาเตะฟุตบอลกันใน Lost Saga
โอ
ง่ายๆโอเค
้
แล้วก็ช่วงสุดท้ายผมคุยเล่นเม้นเกรียนวันนี้
ค่ะ
ก็ยังอยู่กับเรื่องของพ่อ
ใช่ว่าในหัวข้อที่ว่าคุณเนี่ยมีวิธีขออนุญาตพ่อเล่นเกมยังไงบ้างค่ะ
อยู่ topic อ่า เดี๋ยวค่อยมามาดูกันว่าแต่ละความคิดเห็นจะเป็นยังไงนะครับผม
ค่ะ
โอเคเดี๋ยววันนี้เราเข้าไปชมร้านแล้วก็ไปฟังสาระเกรียนดีกันนะครับผม
ค่ะ
ร้านดาวหาง
ไป
ตอนนี้เราอยู่ในร้านเกมที่ชื่อว่าร้านดาวหางนะครับน้องปุ้ย
ค่ะ
ก็บรรยากาศร้านรอบๆนะฮะ
ดาวหางจริงนี่คิดว่ายืนอยู่นอกโลก
โอ้แล้วก็นอกโลกเลยทีเดียว นี่ถ้าปิดไฟเนี่ยมันจะมีสะท้อนทรงสะท้อนแสงหรือเปล่านะ
ใช่ เฮ้ยจริงป่ะเออเดี๋ยวมันมีเหมือนมีไฟม่วง
ใช่ครับผมก็บรรยากาศร้านดูเป็นเหมือนวัยรุ่นวัยรุ่นนะฮะ ออกแนว
ค่ะ
อ่า street หน่อย มีกราฟฟิตี้
แบบนี้ก็ไม่เคยเห็นนะเนี่ยเนี่ย
เออเคสใสเคสเคสแบบอะคริลิกนะฮะ รู้เลยว่ามีอะไรอยู่ข้างใน โอเค วันนี้เดี๋ยวเราเข้าเรื่องอ่าสาระเกรียนดีของเราที่เราเกริ่นไว้ตั้งแต่อ่าช่วงแรกไปแล้วว่าจะเกี่ยวกับ
ค่ะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์พ่อลูก
รักสามเศร้า
ใช่
พ่อลูกแล้วก็เกมโอ้โห
เกม
เกมแรกนี่เลยฮะ Fallout สาม
ค่ะ เนื้อเรื่องของเกมเนี่ยโดยรวมเป็นเรื่องราวของโลกหลังสงครามนิวเคลียร์ โลกที่แบบรกร้าง เวิ้งว้าง
หลังจากมันวินาศสันตโลไปแล้วบึ้ม
ใช่
อ่า
เอาง่ายว่าพังอ่ะ
อ่ะ
อยู่ไม่ได้ อ่ะ แล้วทีนี้เหมือนกับว่าชั้นบรรยากาศเนี่ยก็จะปกคลุมไปด้วยกัมมันตภาพรังสีต่างๆ คนเนี่ยก็จะกลายพันธุ์
อ่า ฮะ
เออ จากคนก็จะเป็นนางฟ้า
โอ้เป็นนางฟ้า
ไม่ใช่ <laughs> ก็จะกลายเป็นพันธุ์ต่างๆที่แบบเหมือนกับว่าอยู่เพื่อความอยู่รอดก็จะเข่นฆ่ากันเองฆ่ากันให้ตาย
ฮะ อือฮึ
อ่ะทีนี้การที่จะรอดเนี่ยก็ต้องเข้าไปอยู่ในอะไรเนี่ยอ่านไม่ออก
ต้องไปอยู่ในวอลหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งอะไรสักอย่างนี่แหละ
ว้าว ว้าวใช่ไหม
ฮะ
ค่ะ ใช่เพื่อแล้วก็แต่ละคนที่เข้าไปอยู่ในหลุมหลบภัยเนี้ยก็จะมีพ่อคอยดูแล
ฮะ
แต่ทีนี้มันเป็นเรื่องผิดกฎที่เกิดว่าเลี้ยงเลี้ยงมาอยู่ดีวันวันวันหนึ่งเนี่ยพ่อหายไป
อ่า
แล้วลูกเนี่ยจะต้องโดนฆ่า ถ้าเกิดว่าพ่อหายไปไม่มีคนคุ้มกะลาหัวแล้วไงใช่
ไม่มีคนคุ้มกัน
สุดท้ายเนี่ยเขาก็เลยเลือกที่จะหนีออกมาผจญโลกกว้างข้างนอกอันโหดร้าย
ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวของเกม Fallout สาม
ใช่
นี่แหละ
ใช่ค่ะ
โอเคเกมต่อไปน้องปุ้ย Silent Hill ภาคหนึ่งนะฮะ Silent Hill ก็บางคนอาจจะรู้จักในนามหนังฮอลลีวูดนะครับผมซึ่ง Silent Hill ภาคหนึ่งเนี่ยมันจะต่างจากในหนังนิดนึงก็คือแบบเมืองของเขาเนี่ยก็จะเป็นเมืองไปเลยนะฮะเป็นเมืองไปเลยแล้วก็ประเด็นของเกมเรื่องนี้ง่ายๆฮะพ่อตามหาลูก
ตามหาวันละเออ
ใช่ครับตามหาลูกไอ้วันเอ้ย
เออ
ฮะก็พ่อตามหาลูกซึ่งเมืองนั้นอ่ะก็จะมีผีซึ่งแบบมันไม่เหมือนในหนังนะหนังมันจะเป็นโลกคู่ขนานใช่ป่ะแต่นี่คือจะเป็นแบบเมืองเมืองเขาเลยบาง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 คนเนี่ยเป็นคนเดินมาเดินสวนมาแปลงร่างกายเป็นผีมาตบกันนั้นและที่สำคัญภาคนี้ฮะมีเขาเรียกว่าเป็น signature ของซีรีส์ของ Silent Hill ก็คืออีนางพยาบาลผีอ่าโด่งดังไปทั่วโลกครับผมโผล่มาตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะครับผม
สวยไหม
มันไม่สวยแต่มันหุ่นดีนะในหนังอ่ะในหนังหุ่นดีอ่ะแบบแต่หน้าเขาแบบมันไม่มีหน้าเนาะทีมงานเนาะแล้วแต่แต่หุ่นดีมากนะครับผมก็
เออเออ <laughs> ชอบเลย
ถือว่าชอบครับชอบครับไม่ชอบก็ต้องไปบวชแล้ว โอเคครับ เรื่องที่สามอ่ะเรื่องนี้อันนี้ไม่อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องหนังเรื่องเกมสักเท่าไหร่แต่เกี่ยวกับเรื่องเกมนิดนึงฮะก็คือคุณพ่อเนี่ยค่อนข้างมีฐานะเป็นเป็นเรื่องราวที่เกิดที่ประเทศจีนนะครับผมแล้วคุณลูกเนี่ยอ่ะสมมติน้องน้อง
ค่ะ ติดเกม
น้องปุ้ยเป็นลูกอ่ะติดเกมมากทำงานก็ไม่ทำก็คือขนาดทำงานเนี่ยก็ทำได้แค่สามเดือนแล้วแม่งก็ลาออกนะแล้วกืลับมาเล่นเกมคุณพ่อเนี่ยทนไม่ไหวครับผมทนไม่ไหวก็เลยต้องไปจ้างใครสักคนหนึ่งที่เล่นเกมเดียวกับลูกเนี่ย
อ ม แต่เทพกว่า
แต่เทพกว่า
เลเวลสูงกว่า
mission เดียวของไอ้คนที่จ้างเนี่ยก็คือ
ค่ะ
มึงทำยังไงก็ได้เวลาลูกกูเข้าไปในเกมอ่ะตบแม่งให้ยับอ่ะก็คือไปพีเค
ทำให้มันแพ้
อ่าไปไล่ฆ่า
ค่ะ
ไปไล่ฆ่าให้ยับไอ้ลูกคนนี้เขากลับมาทำงานครับเขากลับมาทำงานก็
ให้เซ็ง แล้วเขาก็เปิดเผยเหมือนกับว่าเปิดใจพูดประมาณว่า
อ่า
เออ ต่อให้เขาเล่นเกมหรือไม่ติดเกมเนี่ย ยังไงเขาก็ตั้งใจที่จะอยู่กับพ่ออยู่แล้ว แต่ว่าเหมือนกับว่าเขารองานที่แบบ
อ่า
รอให้งานที่มันโดนที่มันใช่เขาถึงจะไปตั้งใจทำ
ครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นจะเป็นอย่างที่ลูกพูดหรือว่าเป็นเพราะที่พ่อเขาจ้างสุดยอดเทพในเกมมาตบกันแน่นะครับผม
ก็ไม่รู้อ้างหรือเปล่าล่ะ ใช่
<laughs> โอเคนี่ก็เป็นสามเรื่องที่เกี่ยวกับอ่าพ่อลูกแล้วก็เกมท้ายสุดฮะเกมมันก็คือเกมฮะเราอยู่กับชีวิตจริงเล่นเกมให้พอรู้นะครับผมเล่นเกมให้พอรู้ยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อวันหนึ่งวัน <laughs> ไม่ใช่เยอะไปอันนั้น
เอาไว้แบบว่างจริงๆไม่มีอะไรทำ
ฮะ
อ่ะถ้าว่างยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เล่นมันยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องนอนเออ
ใช่
ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่
พักผ่อนบ้างนะครับผมก็
ใช่ค่ะ แบ่งเวลาที่สำคัญ
ใกล้อ่ะใช่แล้วก็ช่วงนี้ช่วงวันพ่อก็ทำให้พ่อปลื้มใจสักหน่อย
อืม
นะครับผม
หยุดเล่นเกมวันพ่อวันหนึ่ง ที่เหลืออีกสามร้อยกว่าวันไปเล่นให้เต็มที่
อ่า
เออ
<laughs> เฮ้ยอันนี้ตัวจริง <laughs> โอเคครับช่วงหน้าของเราผมลุยเกมลุยเกมอย่างที่บอกครับ
ค่ะ
เตะบอลกันในเกม Lost Saga เดี๋ยวไปเจอกัน
รู้ยังแว่ Playpark ร่วมกับ Funbox ชวนคุณบอกรักพ่อให้ก้องโลกไปกับกิจกรรม Gamer Love Dad ครั้งที่ แปด โดยครั้งนี้จะขนไอเทมสุดเมพมาให้ได้ช็อปกันแบบจุใจ รายได้ทั้งหมดจะมอบให้กับมูลนิธิ และโครงการในพระบรมราชูปถัมภ์อันเกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนช็อปไอเทมครั้งเดียวได้กำไรสองต่อแบบนี้ ไม่ช็อปไม่ได้แวว รู้ยังแวสิ้นสุดศึกครั้งยิ่งใหญ่ Lost Saga National Championship สองพันสิบสาม by Sponsor ในที่สุดเราก็ได้ผู้ชนะแล้วนั่นก็คือ ทีม บี จี ดี Kiki และทีม The Improvise ซึ่งทั้งสองทีมจะต้องเดินทางไปแข่งขัน Lost Saga World Championship ที่ประเทศเกาหลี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 เพื่อฟาดฟันกับอีก สาม ประเทศ นั่นก็คือเกาหลี ไต้หวัน และอินโดนีเซีย งานนี้ต้องอาศัยแรงใจจากเพื่อนๆ ร่วมเชียร์ พร้อมกับกิจกรรมเชียร์แชมป์เพียงส่งการให้กำลังใจทีมไทย ลุ้นรับไอเทมฟรี ยิ่งแชร์มากยิ่งมีสิทธิ์มาก อย่าลืมร่วมสนุกส่งแรงเชียร์ทีมไทยคว้าแชมป์โลกพร้อมกัน สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ติดตามข่าวสารได้ที่ ลอสซาก้า ดอท เพลย์พาร์ค ดอท คอม
ลุยเกมลุยเกมวันนี้ครับผมอย่างที่บอกไปเกม Lost Saga ในโหมดฟุตบอลนะฮะน้องปุ้ย
ค่ะ
กติกาง่ายๆครับผมเข้ามาจอยห้องกับเราเดี๋ยวเราจะประกาศทีมงานจะประกาศแล้ว
ใช่
ใครที่มาจอยกับทีมเราซึ่งมีพี่แว่นแล้วก็น้องปุ้ยเนี่ยสองคน
ใช่ค่ะ
และทีมคู่ต่อสู้อีกสี่คน
ใช่ ถ้าทีมไหนชนะก็ได้
ใคร ชนะหมายถึงยิงสามลูกก่อน
ใช่ค่ะ
ใครยิงสามลูกก่อนชนะก็ได้ไปเลยทีมชนะได้ A Cash เท่าไหร่นะสามสี่เก้า
สามสี่เก้า
ส่วนทีมแพ้อย่าน้อยใจไปครับได้ A Cash แปดสิบเก้าบาท
ค่ะ
นะครับผมโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในเกมกัน
ไปดูกันเลย เฮ้ย
อันนี้เดี๋ยวรอโหลดเข้าเกมนะฮะมาแล้ว อ้าวโผล่มากระจ้วงเลยพี่แว่นฮะง่ายๆฮะ พี่แว่นยิงเข้าขวาเฮ้ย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  ไม่ทันอะไรครับเอ้าไม่เข้าเหรอนึกว่าเข้า เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห หนึ่งศูนย์ โอเคตอนนี้หนึ่งหนึ่งแล้วนะฮะผม โอเค น้องปุ้ย ยิงเข้าขวา เราสีน้ำเงินมั่วซองไปโอเคครับหนึ่งต่อหนึ่งแล้วตอนนี้ ใครชนะทีมที่ชนะ ทีมพี่แว่นได้เนี่ยก็เอาไปเลยฮะสามสี่เก้าแต่ตอนนี้อย่านะอย่า กด skill ได้นะฮะ เอ เอฟ เอ เอฟ เอ เอฟ เย้บอลอยู่หน้าโกกูแล้วอืม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปุ้ยปุ้ยปุ้ย ออกออกนอกโอ้โห วุดวิดสะดะเมื่อกี้
ซุ้ม
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเอาแล้วพี่แว่นได้บอลพี่แว่นได้บอลพี่แว่นได้บอล
กูก็งัดอย่างเดียว
ปุ้ยปุ้ยนี่ถนัดงัดนะเฮ้ยกูได้กูได้แล้วไอ้สัส พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่นี่
พี่ดูอยู่ทำไม ดูอะไร
บอลอยู่ข้างล่างว่ะปุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แหม่ลูกนี้อึดจริงๆครับ โอ้ตีมือหน่อย สองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
สองหนึ่งใครสอง
โคตรมั่ว โอเค
ใครสอง
เราสองสิ โอ้โหเอาละครับเตรียมตัวเป็น จะเป็น match point หรือเปล่าอันนี้ฮะทีมพี่แว่นกับน้องปุ้ยนำอยู่นะ เออปุ๊บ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 
ยังไม่ได้เตะลูกอะไรทั้งนั้น
เฮ้ยเฮ้ยนาโก เออ ยิงนาโกยิง โอ้โหแล้วแม่งไหลไปข้างอีกไง
คือ
เดวิลเดวิลส่งมาไอ้สัตว์เห็นกูไหมเนี่ย อ่า โอ้แล้วมันไปไหนแล้ววะน่ะ
แม่งเอื่อยอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยเตะนี่ไอ้แว่น <laughs> อ้ายขา โอ้ชนะแบบงงๆเออ ชนะครับโอ้โห อ๋อ โอ้โหทีมพี่แว่นสามต่อหนึ่งฮะโดนยิงก่อนหนึ่งลูกแต่ไม่คณามือนะจิตใจเราแข็งดังดังหินผาและนี่เธอ
ฮะ
ติดใจอะดิติดใจคล่องคล่อง
ยังงงอยู่เลยเนี่ย
คือคือทีมพี่แว่นอ่ะ
ไม่ได้โดนบอลเลย
มัน มันดีตรงที่เรามีน้องคนนึงเป็นเป็นเหมือนเป็นโกอ่ะรักษาแดนหลังไว้แต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นแผนแมงวันตอมขี้
เป็นโก
<laughs> คือแม่งบอลไปไหนแม่งไปหมดเลยแล้วพอพอบอลไปด้านหน้าเราก็วิ่งสบายฮะสามารถสวนกลับ counter attack ได้อย่างง่ายดายนะครับผมก็เป็นทีมพี่แว่นแล้วก็น้องปุ้ยเอาชนะไปได้นะฮะก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนที่ร่วมทีมพี่แว่นแล้วก็น้องปุ้ยด้วยนะครับผมส่วนทีมแพ้อย่าเสียใจไปเอา A-Cash แปดสิบเก้า ไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปพบกันช่วงต่อไปของรายการ
ค่ะ
ไม่ทำงานนะเนี่ยนี่ชอบนะเนี่ย
ฮะ ค่ะ
<laughs>
ไปช่วงต่อไป
รู้ยังแว่กลิ่นอายความยิ่งใหญ่แห่งเกมออนไลน์กำลังจะกลับมาใน Ragnarok Mobile สุดยอดเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เต็มรูปแบบบนมือถือ ให้คุณพกพาความมันระดับตำนานไปเล่นได้เลยทุกที่ การันตีด้วยยอดดาวน์โหลดกว่า สาม ล้านครั้งเลยทีเดียว เปิดทดสอบให้เล่นบน Android เก้า ธันวาคมนี้ และพร้อมเปิดให้บริการทั้งระบบ Android และ iOS สิบเก้า ธันวาคมนี้นะจ๊ะ รู้ยังว่าหากคุณเป็นเกมเมอร์ที่คลั่งไคล้โลกโซเชียล ความฝันของคุณกำลังจะเป็นจริงใน Playpark Connect โปรแกรมที่รวมเอาทุกช่องทางความบันเทิงแห่งโลกออนไลน์มาไว้ในที่เดียว ทั้ง Facebook Skype และโปรแกรมเสริมเอาใจคอเกมอย่าง TeamSpeak Video Recorder ให้คุณได้เล่นพร้อมแชทโชว์ชิลแถมอัปโหลดได้ในเวลาเดียวกันเลย สนใจข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Playpark ดอท คอม แล้วเจอกันนะเจ๊วัยรุ่น
Ragnarok ที่สุดของตำนานเกมออนไลน์เกมแรกของไทย แชมเปี้ยนเกมออนไลน์เกมเดียวที่ให้บริการยาวนานที่สุดจนถึงปัจจุบัน แชมเปี้ยนเกมออนไลน์ที่มีผู้เล่นมากที่สุดในประเทศไทย แชมเปี้ยนเกมออนไลน์เกมแรกและเกมเดียวที่สร้างสังคมเกมออนไลน์ให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริง การันตีด้วยรางวัลระดับประเทศและระดับโลก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ เพราะพวกเราทุกคน แชมป์ที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกตำนานจะเกิดขึ้นที่นี่อีกครั้ง ร่วมสร้างตำนานบทใหม่ของสุดยอดเกมออนไลน์ที่ครองใจคนทั้งโลกใน Ragnarok ทู Legend of the Second
คุยเล่นเป็นเกมวันนี้ครับน้องปุ้ยอย่างที่บอกไป topic ของวันนี้คืออะไร
ก็คือคุณมีวิธีอย่างไรคะที่จะขอพ่อเนี่ยเล่นเกม
อ่าก่อนที่จะฟังความคิดเห็นของแว่นแล้วก็น้องปุ้ยฮะมาฟังความเห็นของน้องๆในร้านดาวหางร้านนี้ครับผมว่าจะเป็นยังไง
โอเค
ก็เคยนะครับ
ไม่ครับเขาให้เล่นวันละแค่ห้าชั่วโมง
ไม่ครับ
ก็ไม่นะแต่ว่าเขาจะบอกว่าแบบเล่นได้ถึงแค่ไหนแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่บางทีก็มีที่เราแบบว่าเล่นเกินเลยไป
เคยครับ
ห้ามมั้งครับ
ก็ไม่เคยนะ
ผมก็น่าจะตามใจเขาก่อนนะช่วงนั้นแต่พอโตมาก็เล่นเลยนะฮะไม่สนใจหรอกก็บอกเขาตรงๆนะครับไม่งั้นเขาไม่ให้เรามาเล่นแน่นอนแล้วเผื่ออาจจะโดนตีไปด้วยนะครับผม
บอกว่าทำงานอะไรประมาณนี้
ก็บอกว่าแอบไปเตะบอล
คงไม้ตายก็คือเข้าไปหอมเขาเลยมั้งแล้วก็บอกว่าเออขอเล่นนิดนึงอะไรเงี้ย ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาค่ะ
ขอเป็นบางเวลาผมเวลางานก็คืองานเวลาเล่นคือเล่น
ตอนเด็กก็เคยบ้างครับพี่ <laughs> จะทำตัวดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าขอพี่ <laughs> นะพ่อ ก็ไม่ถึงกับก่อขอครับส่วนมากอ้อนวอน
ก็ขอเขาให้เข้าบ้านให้ตรงเวลา
คงต้องตกลงกับเขาอะว่าเออวันหนึ่งขอเล่นกี่ชั่วโมงหรือประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยไปกอดเขาขอเล่นหน่อยนะ <laughs> แต่จะแบบพยายามเล่นให้น้อยลงจะไม่ติดอะไรประมาณนี้
นานๆทีก็จะได้เล่นพ่อให้ผมเล่นเถอะไม่ให้เล่นผมก็แบบไม่กินข้าวอดหลับอดนอนออกจากบ้านไปนู่นไปนี่เพื่อจะเล่นเกม
ลงไปกราบแทบเท้างามๆนะแล้วก็บอกว่าพ่อปีหนึ่งผมขอสักวันหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างนี้พ่อก็คงน่าจะใจอ่อนให้ผมอะครับ
ขอหนูเล่นเกมแป๊บหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวบุกวงไพ่พ่อนะ
ซื้อพวงมาลัยไปกราบพ่อดีๆว่าพ่อครับขอเล่นเกมหน่อยครับ
ขอเล่นหน่อยนะเพราะว่าเรียนหนังสือมาเครียดมากเลย
เป็นยังไงกันบ้างครับผมแต่ละคนมีวิธีที่แตกต่างกันแล้วก็แยบยลแตกต่างกันเหมือนกันนะครับผมน้องปุ้ยเป็นยังไงบ้างของทางฝั่งของน้องปุ้ยถ้าจะขอพ่อเล่นเกม
ถ้าสมมุติว่าพ่อเฮ้ยติดเกมเหรอไม่ให้เล่นใช่ปะพ่อจะให้ติดเกมหรือให้ติดผู้ชายบอกไปเลย
ผู้ชายครับ
ใช่ค่ะ ปัจจุบันก็ติดเกมแล้วก็ติดผู้ชายในเกม
อ๋อ
ไม่ใช่ก็จะบอกพ่อว่าเออเดี๋ยวไปเรียนนะตังดิตังค่าหนมแล้วก็เลี้ยวเลย
บอกพ่อว่าไปเรียนเสร็จปุ๊บขับรถเลี้ยวเลยครับ
เลี้ยวเข้าร้านเลย
เลี้ยวเข้าร้าน
เออไม่ไปเรียน ดีมาก
ดีมากเลยนะครับผมส่วนของพี่แว่นนะฮะส่วนของแว่นก็แน่นอนว่าคุณพ่อถ้าขอตรงๆอ่ะคุณพ่อไม่ให้แน่ๆพี่แว่นก็จะบอกว่าไปพิมพ์งานไปทำรายงานอารมณ์เทือกนี้ แต่ตอนนั้นเราก็
เลี้ยวเหมือนกันนะเนี่ย
เลี้ยวเหมือนกันตอนนั้นเราเฮ้ยเฮ้ยพ่อให้ไปว่าที่จริงอ่ะพอเราโตขึ้นมาพอแว่นโตขึ้นมาก็ น่าจะรู้ว่าคุณพ่อรู้แน่นอนแต่เขาไม่พูดแต่ท้ายสุดอ่ะ ทางทางพี่แว่นเองก็โอเคเรียนก็เราก็สามารถ ทำให้ผ่านได้ทำให้จบได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ อย่าทิ้งเรื่องเรียนแล้วกันนะครับผม
เพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันปุ้ยก็รับพิมพ์รายงานอยู่
ผมพิมพ์จนคล่องเลย
ใช่พิมพ์จนคล่องรับพิมพ์รายงานไม่ต้องเรียน
พิมพ์พิมพ์งานนะพ่อพิมพ์งานนะพ่อพ่อเฮ้ยมึงจะไปพิมพ์งานอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย
ค่ะ <chuckles> โอเค
<laughs> นั่นแหละครับผมก็ท้ายสุดก็เกมก็ยังเป็นของนอกกายของเราเราแบ่งเวลาให้ถูกต้องนะครับผมและยิ่งอยู่ในช่วงวันพ่อด้วย
ใช่
อย่าทำให้พ่อโมโหนะ
ก็คือง่ายๆคืองดวันพ่อหนึ่งวันเล่นเกมนอกนั้นเล่นไปเลยสามร้อยวัน
อ๋อ ครับผม อีกสามร้อยหกสิบสี่วันเล่น
ใช่เล่นไปค่ะ
<laughs> เยอะไป
<chuckles> เยอะไป
นะครับผมโอเค ก็วันนี้รายการ Oh My Game ของเราก็มีสาระน่ารู้ทั้งมีสาระทั้งไม่สาระเกรียนไม่เกรียนอยู่นี้ครบทุกรสนะครับผม
ส่วนใหญ่จะไม่มีนะ
ส่วนใหญ่จะไม่มีฮะไม่ว่าจะเป็นน้องเมย์มาทำตอนนี้น้องปุ้ยมารับหน้าที่แทนชั่วคราวก็ยังไม่มีสาระเหมือนเดิม
เออ ก็ไม่มีเหมือนเดิม
ครับผมใครที่อยากเจอพวกเรานะผมก็สามารถชมได้ทุกคืนวันเสาร์สี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งแล้วก็รีรันทุกวันพุธเที่ยงถึงเที่ยงครึ่ง
ค่ะหรือถ้าดูไม่ทันเนี่ยก็นี่ไปย้อนดูได้ที่
แล้วก็
youtube dot com นะคะ slash the playpark channel ค่ะหรือจะเป็นติดตามข้อมูลข่าวสารหรืออยากจะฝากคอมเมนต์ว่าโอ้ยนู่นนี่นั่นนะคะได้ที่นี่เลยค่ะ
ครับ
facebook dot com slash asiasoftlife อ่าง่ายๆ
ใช่ครับผมง่ายๆก็เดี๋ยวเทปหน้าเจอพี่แว่นกับน้องปุ้ยใหม่น้องเมย์ยังไม่มา
ค่ะ
ทีมงานครับขออีกสักร้อยเทปได้ไหมให้น้องปุ้ยมา
<chuckles>
เมย์ไม่ต้องมานะ
ยันแก่เลยว่างั้นเออ <chuckles>
<laughs> โอเคครับวันนี้รายการ Oh My Game ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ